สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาภาพที่เราวาดหรือว่าสร้างขึ้นโดยใช้ เอ ไอ เนี่ย ใส่ลงไปบนลายหมอนครับ โดยใช้เว็บ Canva ก็มาเริ่มต้นกันเลย อันดับแรกก็มาที่ Canva ก่อน เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้ให้มาที่แอปครับ เลื่อนลงมาเกือบล่างสุด เลือก Mock Up จากนั้นให้มาที่ Home and Living ครับ ตรงนี้ก็ให้มาคลิกที่ Pillow ครับ รูปหมอน มันก็จะมี Mock Up เกี่ยวกับหมอนมากมายเลย ผมก็จะเลือกเป็น ภาพนี้ก็แล้วกัน เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้ก็ให้มาเลือกที่ Select ครับ ตรงนี้ผมก็มีภาพที่เตรียมไว้แล้ว เป็นรูปเจ้ากระต่ายที่แครอทนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเนี่ย ก็กดที่อัปโหลดได้ครับ แล้วก็เลือกภาพเอา แล้วกด Open แต่ผมอัปโหลดแล้วไง ผมก็กดคลิกที่กระต่ายหนึ่งครั้ง กด Select อ่า มันก็มาอยู่บนบนลายหมอนเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็ปรับแต่งได้ครับ ก็มาที่ Adjust ก็ขยายเล็กลงได้ อ่า จะมี left ซ้าย มี top ขึ้น มี middle ผมก็จะเลือกที่ center ครับ ผมชอบมันอยู่ตรงกลาง แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็กลับด้านครับ ซ้ายขวา ตรงนี้ก็ตีลังกา โอเค ส่วนตรงนี้ fill ก็จะขยายเต็มครับ แต่ผมไม่ชอบไง ผมชอบให้มันเล็กๆนิดนึง โอเค กด save อ่า เรียบร้อย save mockup ดาวน์โหลด เท่านี้เราก็ได้ลาย mockup บนหมอนสวยๆ ในเวลาไม่ถึงนาทีครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ